สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับก้อยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำรายการ กินกินกินค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา วันนี้นะคะก็ต้องขออภัยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมากิน เจ้านี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ฉีกแล้วนะ ก็ข้างในตัวเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ จะเป็นซองอะไรอีกต่างหากนะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเนาะ ก็จะเป็น รสผลไม้รวมนะคะ ก็จะมีรสสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลแล้วก็โคลานะคะ มีสตรอเบอรี่นะคะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอยู่ไหนอะแอปเปิ้ล โคลา เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ มันเป็นเบบูมนะคะ เบนี่หมีอยู่แล้วบูมก็ระเบิดหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ค่ะหมีระเบิด ข้างในตัวเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลองกินกันเลยนะคะ มันเป็นแบบแตกในปากอะ่ะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะคะ แตกในปากอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโคลานะคะ มันแตกในปากอะ โบะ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 นะคะ เคยเล่นแมเม็ด ป๊อปแปะอะมันจะเป็นแบบยาวๆนะ ยาวๆนิดนึงอ่ะ มันจะเป็นแบบ ยาวนิดนึงอ่ะ พอใส่น้ำปุ๊บก็แบบแตกโบ๊ะอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ค่ะแบบนั้นแต่มันเป็นขนมอ่ะ ก็ถ้า10คะแนนนะคะ ก็จะให้ 7คะแนนแล้วกันนะคะ เพราะก็ถือว่า มันไม่ค่อยจะอร่อยนะคะ แล้วซองที่เขาให้อ่ะ เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มันมีจุดสนใจก็ตรงที่มันแตกเนี่ย นะคะ อันนี้ก็ซื้อที่บิ๊กซีนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะแบบบู ฉีกแล้ว ก็ไปลองซื้อกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย